ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องค่ะมาเอาบุญใหญ่นำกันค่ะพี่น้องค่ะแห่กฐินมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะที่บ้านโนนสังนะคะพี่น้องเนาะค่ะไปถวายที่วัดพระธาตุหนองหมัดค่ะพี่น้องค่ะวัดพระธาตุหนองหมัด ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะโดยเฉพาะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะพี่น้องเนาะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะพี่น้องเด้อค่ะ วันนี้ก็สิทำการแห่กฐินเนาะค่ะอ้อมบ้านก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนสิเข้าวัดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทะเบียนรถคันแรกนะคะพี่น้อง2614 2614ค่ะพี่น้องค่ะ ทะเบียนคันนี้ ทะเบียนรถคันนี้ตรงกันกับแอด พร พารวยขออยู่ล้านถ้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอรอบแรกนะคะพี่น้องค่ะหนึ่ง ตรงกันเป๊ะเลยค่ะพี่น้อง ตรงกันเป๊ะเลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะตรงกันเป๊ะเป๊ะนะคะ2614 2614นะคะ ค่ะตรงกันเป๊ะๆเลยนะคะพี่น้องค่ะตรงกันปันนี้มันสิไปบ่ออกเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะออกอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ641ค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่ได้เบิ่งนะคะที่แอดพรขออยู่ล้านถ้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดแรกเนาะค่ะได้ รอบแรกได้641เนาะค่ะพี่น้องเนาะ614ค่ะพี่น้องได้614ค่ะรอบสองได้706นะคะพี่น้องเนาะ706ค่ะ รอบแรกเนาะค่ะย้ำนะคะพี่น้องเด้อได้614 416นะคะพี่น้องเนาะรอบสองค่อยได้706ค่ะพี่น้องค่ะ706ค่ะมาเอาบุญใหญ่นำกันนะคะปีละเทือปีละหนค่ะพี่น้อง ขบวนแรกรถคันแรกนะคะ6241ค่ะ นำคุณตาคุณยายค่ะ บุญนำกันนะคะ ยายว่าบุญนำกันค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมทะเบียนรถงามมากค่ะ สองนะคะ คันที่สอง 6239 6239 ค่ะ คันที่สองนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะ คันที่สามมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ คันที่สามมาแล้วค่ะ คันที่สามมาแล้วนะคะ ทะเบียนรถ 7981 7981 ค่ะ พี่น้องค่ะ แห่กฐินมื้อนี้นะคะ พี่น้องเนาะ กฐินสามัคคีนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ กฐินสามัคคี ค่ะ ทะเบียนรถคันที่สามค่ะ พี่น้องค่ะ 7981 7981 ค่ะ พี่น้องค่ะ ของหัวหน้าทาง อสม. เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อันนี้พร้อมทีมงานเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เอา จวดไปพี่น้อง จวดไป ม่วนไปค่ะ อ้าวค่ะ อ้าว เฮงๆ มันๆ ปังๆ นำกันค่ะ พี่น้องค่ะ รถแห่ รถแห่นี่พี่น้อง ทะเบียนงามค่ะ 1351 35 ค่ะ รถวงดนตรีนะคะ พี่น้องเนาะ รถเครื่องเสียงค่ะพี่น้อง รถเครื่องเสียง หนักเงินหนักทองเลย